เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตรีตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ทำไมคนที่ไม่มีลูกจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุญมาก ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นผู้ที่มีบุตรยาก อยากที่จะมีลูก แต่ถ้าหากว่าท่านได้รับฟังเรื่องราวดังต่อไปนี้ ก็ไม่แน่ว่าท่านก็อาจจะเปลี่ยนความคิดใหม่ไปในทันที ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาจากบทสนทนาระหว่างพระกับฆราวาสท่านหนึ่ง ซึ่งก็ได้ถามคำถามกับพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์เจ้าคะ คือว่าตัวของดิฉันเองไม่มีลูกเป็นของตนเอง เหตุที่เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะดิฉันไม่มีบุญใช่ไหมเจ้าคะ พระอาจารย์ก็จึงได้ตอบไปว่า มีสิโยม คนที่ไม่มีลูกจะเป็นคนที่ไม่มีบุญได้อย่างไรล่ะ อาตมาก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าคนที่มีลูกนะ เป็นคนที่มีกรรม หากว่าโยมไม่เชื่อ ก็ลองถามเขาดูสิ แล้วทำไมคนที่มีลูกถึงเป็นคนที่มีกรรมได้ล่ะเจ้าคะ พระอาจารย์ก็จึงได้ตอบไปว่า ก็เพราะว่าการเลี้ยงลูกนั้นมันก็เป็นทุกข์ยังไงล่ะ เดี๋ยวลูกก็ไม่เชื่อฟัง ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ และหากว่าลูกจะไปทำอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วล่ะก็ ผู้เป็นพ่อแม่นั้นก็จะต้องกลายเป็นทุกข์ พ่อแม่ก็ต้องมาคอยรับผิดชอบคอยรับกรรมที่ลูกได้ทำไว้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลย ต้องคอยหาเงินทองมาให้ลูกใช้อยู่ตลอด ช่วงแรกนั้น ลูกก็แทบไม่ต้องหาเลยใช่ไหมล่ะ อยากจะได้เงินอะไรก็แบมือขออย่างเดียว ผู้ที่เป็นพ่อแม่นั้นก็กว่าจะหาเงินมาได้ ก็ต้องเหนื่อยยาก ถ้าไม่มีลูกก็ไม่ต้องมาหาเงินทองเลี้ยงลูกให้เหนื่อยยากเลย และนี่แหละเขาก็จึงได้เรียกว่าเป็นทุกข์ยังไงล่ะโยม คนที่ไม่มีลูกเขาจะเรียกว่าเป็นคนมีบุญ ฉะนั้นแล้วเราก็อย่าไปมีเลยดีกว่า ลูกล่ะเข้าใจไหมเราเป็นลูกก็ได้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพยายามที่จะมีลูกโตไปก็บวชบวชแล้วก็สบายไม่ต้องมาเลี้ยงลูกให้ทุกข์ ฝ่ายฆราวาสก็จึงได้ถามกับพระอาจารย์ว่า แล้วถ้าหากว่ามีคนอยู่สองคน คนหนึ่งเขามีลูกแล้วทว่าอีกคนหนึ่งเขาก็ยังไม่มีลูก คนที่มีลูกเขาก็เลี้ยงลูกไปด้วยความทุกข์ แล้วเมื่อยามแก่ไปทั้งคู่ ตอนบั้นปลายชีวิต คนที่เขามีลูกเขาได้ลูกที่ดีก็จะดูแลพ่อแม่เมื่อในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ทว่าคนที่ไม่มีลูกก็จะไม่มีคนดูแล แล้วอย่างนี้ใครจะเป็นคนที่มีกรรมมากกว่ากันล่ะเจ้าคะ พระอาจารย์ก็จึงได้ตอบไปว่า คนที่ไม่มีลูกนั้นเขาก็จะสบายก็เพราะจะได้พึ่งพิงตนเองรู้จักที่จะพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งถ้าพึ่งไม่ได้มันก็จะต้องจากไปมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะอย่างไรสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องไปอยู่ดีแล้วโอกาสที่จะได้ลูกดีนั้นมันก็มีน้อยมากนะโยม โอกาสที่จะได้ลูกไม่ดีนั้นมันก็ค่อนข้างจะมีมากกว่า แล้วถ้าหากว่ามีลูกที่อกตัญญูเป็นลูกที่ไม่ดีจริงๆแล้วแล้วก็มันก็คงจะต้องเสียใจมากกว่า ฉะนั้นคนที่เขาไม่มีลูกเขาก็จึงต้องเตรียมตัวที่จะพึ่งพาตัวเขาเอง ก็เมื่อเขาไม่มีใครให้พึ่งพาแล้วเขาก็อยู่กันเองได้เขาก็พร้อมที่จะไปอยู่แล้ว ก็อย่างเป็นพระก็ไม่มีลูกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเตรียมตัวจากไปอยู่เรื่อยๆเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาของมันมันก็จะต้องจากไป ลูกศิษย์ลูกหานั้นมันจะดูแลหรือไม่ดูแลมันก็ช่วยไม่ได้หรอก มันก็จึงบังคับให้เราต้องพึ่งพาตนเอง ก็เช่นกันกับต้นไม้ผลไม้หากว่าลูกของมันรสไม่ดีก็มีแต่คนเขาจะโค่นต้นทิ้ง เมื่อรสของผลมันไม่ดีแล้วก็ยากที่จะมีใครจะคิดรักษาไว้ ซึ่งก็ตรงข้ามกันถ้าหากว่าลูกของมันรสดีทั้งหวานมัน เจ้าของเขาก็อยากที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน คอยที่จะทนุถนอมให้ต้นมันคงอยู่ได้นานๆฉะนั้นในกรณีนี้ต้นไม้จะอายุยืนได้รับการบำรุงดีเพียงไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกของมัน คนเราก็เหมือนกันถ้าลูกทำดี คนทั้งหลายนั้นเขาก็จะชื่นชมถึงพ่อแม่ว่าได้เลี้ยงดูลูกมาดี ความสุขกายสบายใจก็จะตามมาเพราะลูกๆบุญกุศลความดีก็ไหลมาเพราะลูก ตรงกันข้ามหากว่าลูกกระทำความชั่วแล้วคนทั้งหลายเขาก็จะแช่งด่ามาถึงพ่อแม่ด้วยเช่นกัน สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงได้ชี้ว่า สิริมงคลของคนที่เป็นพ่อแม่นั้นอยู่ที่ลูก ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ป้องกัน ไม่แก้ไขให้ดีแล้ว อัปมงคลก็จะมาจากลูกได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของบุตรนั้นก็ได้มีการแบ่งโดยความดีในตัวได้สามชั้นดังนี้ ในชั้นแรกก็คืออภิชาตบุตร ก็คือบุตรที่ดีและมีคุณธรรมสูงกว่าบิดามารดา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นบุตรชั้นสูงที่สร้างความเจริญให้กับวงตระกูล ในชั้นต่อมานั้นก็คืออนุชาตบุตร ก็คือบุตรที่มีคุณธรรมที่เสมอกับบิดาและมารดา เป็นบุตรชั้นกลาง ก็ไม่พอที่จะรักษาวงตระกูลไว้ได้ และชั้นสุดท้ายก็คืออวชาตบุตร ก็ชื่อได้ว่าเป็นบุตรที่เลว มีคุณธรรมที่น้อยกว่าหรือต่ำกว่าพ่อแม่ เป็นบุตรชั้นต่ำ ซึ่งก็มีแต่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียสู่วงตระกูลนั่นเองครับ และอย่างไรก็ดี ผมก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังให้ได้รับทราบกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเสนอไปกับท่านผู้ฟังในข้างต้นนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ทั้งดุลยพินิจ และวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และโอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขออนุญาตนำเสนอในอีกสักหนึ่งหัวข้อ ในเรื่องราวที่เป็นหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ขอเสนอในหัวข้อเรื่อง การฝึกใจให้นิ่ง ชีวิตจะเปลี่ยนไป และก็จะมีความสุขใจยิ่งขึ้น ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเรายิ่งโตขึ้น ในบางครั้งนั้น เราก็จะยิ่งมีความรู้สึก และก็จะเข้าใจว่า ในบางเรื่องนั้น การที่เราอยู่เงียบๆ ก็จะดีกว่าการไปพูด ก็เพราะว่าในบางครั้ง เมื่อพูดออกไปนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ก็มีแต่จะแย่ลงด้วยซ้ำ ในบางทีและในบางเรื่อง ก็ให้ลองทำเป็นนิ่งๆเฉยๆบ้าง อย่าได้ไปโวยวาย อย่าไปแสดงอารมณ์ความรู้สึกอะไรออกไปมากมาย ก็เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวเราเอง หากว่าจะดีใจก็ขอให้มันพอดี หรือว่าจะเสียใจนั้นก็จะต้องให้มันพอดีเช่นกัน โมโหให้น้อย มีความสุขให้มาก การแสดงออกในเวลาที่เรารู้สึกไม่พอใจ ก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปครับ เพราะมันยิ่งจะมีแต่ทำให้คนอื่นนั้นมองเราในแง่ลบแทน ดังนั้นแล้วความโกรธนี้ก็จึงเชื่อได้ว่าเป็นพิษต่อตัวผู้โกรธเอง ฉะนั้นก็อย่าได้เอาความโกรธเพียงชั่วคราวไปแลกเปลี่ยนกับความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ เพราะต่อให้เขาจะเป็นคนดีแค่ไหน คนเรานี้เขาก็มีขีดจำกัด ของเขาก็เหมือนกัน ของเราก็เหมือนกัน ถ้าได้โกรธบ่อยๆ จนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็ขอให้ได้ระวังไว้เถอะครับ ว่าจะเสียคนที่ดีๆรอบตัวไป โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ การสร้างความดีสะสมบารมีนี้ ก็จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ก็ขอให้ได้ทำเท่าที่มีโอกาส การได้ทำความดีนั้น เมื่อเราได้ทำไปแล้ว ต่อให้ใครจะไม่เห็น อย่างน้อยๆ ก็มีตัวเราเองนี่แหละครับ ที่เห็นและก็รับรู้อยู่แก่ใจของตนเอง ก็เพราะว่าเมื่อเรานั้นเป็นผู้ที่หมั่นทำความดีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเดินไปไหน ก็ไม่ต้องมาคอยกังวล ไม่ต้องมาคอยระวังหลัง เพราะไม่มีศัตรูคู่แค้น ความดีที่เราได้ทำนั้น ก็เปรียบดังอากาศที่อาจจะมองไม่เห็น แต่เมื่อได้ทำมากๆแล้ว ก็จะรู้สึกได้ถึงพายุลูกนั้น ก็เปรียบดังความโกรธที่กระทบใจในวันที่เราโกรธนั้น ก็เหมือนกับว่าเรานี้ได้เอาผ้ามาปิดตาของตนเอง แล้วก็ทำอะไรไปตามอารมณ์ เราก็จะไม่เห็นเลยว่าเราทำอะไรหรือพูดอะไรไปบ้าง แต่ถ้าว่าคนที่อยู่รอบข้างของเรานั้น เขาก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จึงอยากที่จะขอฝากเตือนสติท่านผู้ฟังทุกท่านเอาไว้ว่า ยิ่งเราโตขึ้น ก็ยิ่งจะต้องใช้สติให้มันมากขึ้น ขอให้ได้พิจารณาในทุกเรื่อง ทบทวนให้ดี ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะคิด ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ก็เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะรักหรือชื่นชมในตัวของเรา และถ้าเราได้เผลอไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร คนที่รอเหยียบก็อาจจะเยอะกว่าที่คิดไว้ก็ได้ครับ จริงๆแล้วนั้น โลกมันก็ไม่ได้เลวร้ายมากมายอะไรหรอกครับ แต่ถ้าว่าธรรมดาปกติของมัน มันก็เป็นไปอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้สวยงามมากมายอะไรขนาดนั้น ก็ขอให้ได้ทำตัวของเราเองให้เป็นเหมือนอากาศ แม้ไม่มีใครพูดถึง แต่ทุกๆคนก็จะต้องใช้หายใจ ก็อย่าได้ทำตัวเองให้เป็นเหมือนพายุ เพราะแม้ว่าทุกคนจะพูดถึง แต่ก็ไม่มีใครที่อยากจะเจอ ก็จะทำให้ตัวของเราเองนี้ มีค่าในแบบอากาศที่นิ่งเฉย สัมผัสไม่ได้ แต่ทุกคนก็จะขาดไม่ได้เช่นกันครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง คนเรานั้นเวลาโกรธขึ้นมา ไม่ว่าจะจบด็อกเตอร์หรือปอสี่ก็ขาดสติได้พอๆกัน ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า โกรธคือโง่ โมโหก็คือบ้า ก็เชื่อว่าแทบจะเคยได้ยินกันมาทุกๆท่าน แต่ทว่าก็กลับมีน้อยคนนักที่สามารถจะยับยั้งเอาความโกรธไว้ได้ ในบางคนนั้นก็ถึงขั้นที่ขาดสติ เผลอทำอะไรแย่ๆไปด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ จนต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ความโกรธได้อย่างไรกัน ผมก็มีวิธีมาแนะนำกับท่านผู้ฟัง ให้ลองได้ทำตามวิธีเหล่านี้กันดูครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการถามกับตนเองว่า ต้องการจะเอาชนะศัตรู หรือต้องการจะเอาชนะความโกรธ และถ้าตัวของเรานั้น ตอบว่าต้องการที่จะเอาชนะศัตรูแล้วก็ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เลยครับ ว่าเตรียมที่จะเผาตนเองให้ได้มอดไหม้ไปพร้อมกับความโกรธได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นตอบว่าต้องการจะเอาชนะความโกรธ ก็ขอให้ได้เพียรย้ำกับตนเองไว้เลยว่า วิธีเดียวที่จะเอาชนะความโกรธได้อย่างสง่างามนั้น ก็คือการไม่โกรธตอบนั่นเองครับ วิธีที่สองก็คือการให้เกียรติกับตนเองมากขึ้น อย่าได้คิดว่าฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะในยามที่เราโกรธจัด คนเราก็ชอบจะหาข้ออ้างในการแสดงพฤติกรรมที่มันร้ายๆ ด้วยการที่จะมักบอกกับตนเองว่า ฉันก็ไม่มีอะไรที่มันจะเสียไปแล้วนี่นา เพราะฉะนั้นลุยได้เป็นลุย เป็นไงก็เป็นกัน และก็ด้วยการคิดอย่างนี้แหละครับ ก็จึงทำให้ใครหลายต่อหลายคนนั้นก็ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง ก็เพราะว่าในความจริงนั้น ความโกรธนี้มันก็ทำให้เราเสียสิ่งที่เรามีได้หลายอย่างเช่นกัน สิ่งที่เราจะสูญเสียแน่ๆ ที่จะสูญเสียในตอนนั้นเลยก็คือ การสูญเสียสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ ซึ่งมีความแตกต่างจากสัตว์ ก็ขอให้ได้จำกันไว้เลยนะครับว่า เมื่อใดก็ตามที่เราได้แสดงความโกรธด้วยกิริยาวาจาก้าวร้าว และมีความรุนแรงนั้น เราก็ไม่มีความต่างอะไรกับสัตว์ที่มักจะแยกเขี้ยวข่มขู่ศัตรู ก็เพราะว่าสัตว์นั้นมันไม่รู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ของตนเองครับ วิธีที่สามก็คือการตามหาความโกรธของตนเองให้เจอ ก็เพราะว่าความโกรธนี้มันก็เหมือนกับสัตว์ป่า ถ้ามีคนไปพบเจอเมื่อไหร่มันก็จะรีบหนีไปทันที เพราะฉะนั้นแล้วในเวลาใดก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าขึงเครียดไม่พอใจ ก็ขอให้ได้เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการยอมรับกับตนเองว่าเรากำลังรู้สึกโกรธ ถ้าเกิดว่ามันโกรธจนปวดท้อง ก็ให้กำหนดจิตรับรู้อาการปวดท้อง ใช้เวลาตามหาและระลึกรู้อารมณ์โกรธของตัวเองสักพัก มองดูลมหายใจเข้าออกของตนเอง ลองสังเกตดูว่า ในเวลาที่เราโกรธนั้น ลมหายใจของเรามันจะไม่ปกติ มันจะเข้าและออกเร็วกว่าที่เคยเป็นอยู่ มองดูไปสักพัก แล้วความโกรธนั้นก็จะหายไปโดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ วิธีที่สี่ก็คือการแอบกระซิบกับตนเองว่า เราไม่โกรธก็ได้นี่นา ก็เพราะในเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ชวนโกรธ คนเราโดยมากนั้นก็มักจะคิดเข้าข้างตนเองว่า เป็นใครเจอแบบนี้ก็ต้องโกรธด้วยกันทั้งนั้น ว่าแล้วก็คิดว่าตัวเองนี้มีสิทธิ์ที่จะโกรธขึ้นมาได้ทันที แต่ทว่าในทางกลับกันนั้น ถ้าเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ใครๆเขาก็โกรธ ก็ขอให้เราลองกระซิบถามตนเองดูว่า เราไม่โกรธได้ไหม ก็ลองพิจารณาคำถามซ้ำๆสัก สองถึงสาม ครั้ง แล้วถ้าเราจะตอบกับตนเองว่า เราก็ไม่เห็นจะต้องโกรธเหมือนคนอื่นก็ได้นี่นา มันทำเช่นนี้บ่อยๆ เราก็จะมีสติมากขึ้นครับ วิธีที่ห้าก็คือจะไปหวงแหนความโกรธ ก็เพราะว่าคนบางคนนั้นก็มีนิสัยที่หวงแหนความโกรธ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ก็จึงถนอมรักษาความโกรธ ประหนึ่งกับทรัพย์สมบัติที่จะเก็บเอาไว้จนวันตาย แต่ทว่าการนอนกอดความโกรธนี้ ก็ไม่เคยจะทำให้ใครนอนหลับฝันดีหรอกครับ ทางที่ดีนั้นเราก็ควรจะหาทางระบายความโกรธออกมาอย่างสร้างสรรค์ ก็อย่างเช่นการวาดภาพ หากิจกรรมนันทนาการต่างๆ หรือจะเป็นการเขียนบรรยายความขึงเครียดออกมา ก็อาจจะเป็นเพลง เป็นบทกวี แต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ไประราน หรือไปละเมิดสิทธิของใครเขานะครับ ท่านผู้ฟังทราบกันไหมครับว่า ความคับแค้นนี้มันก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบชั้นดี ที่เหล่าศิลปินได้ใช้ผลิตผลงานศิลปะชั้นเลิศออกมามากมายหลากหลายแขนง และในเวลาที่ท่านผู้ฟังได้โกรธใครมากๆนั้น ก็ขอให้ได้ถามคำถามดังต่อไปนี้ ถามกับตัวของเราเองแบบนี้เพื่อเป็นการเตือนสติครับ หนึ่ง ก็คือถามกับตนเองว่า โกรธเขาแล้วสุขภาพจิตเราเสียไหม สอง โกรธเขาแล้วเรามีความสุขหรือเปล่า สาม โกรธเขาแล้วช่วยให้เขาสำนึกในสิ่งที่ทำกับเราหรือเปล่า สี่ โกรธเขาแล้วแก้ปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นได้ไหม ห้า โกรธเขาแล้วเขาจะกลับมาดีกับเราหรือเปล่า หก โกรธเขาแล้วช่วยให้ทานข้าวอร่อยฟังเพลงเพราะขึ้นไหม เจ็ด โกรธเขาแล้วช่วยให้เราดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่นหรือเปล่า แปด โกรธเขาแล้วคืนนี้เราจะนอนหลับด้วยความสบายใจไหม เก้า โกรธเขาแล้วเราได้อะไร สิบ โกรธเขาแล้วแต่คนที่ยังเสียใจอยู่คือเราใช่หรือเปล่า เมื่อเราสามารถตอบคำถามกับตนเองจนครบ ก็คงจะรู้ว่าควรโกรธต่อไปหรือเปล่า ก็ขอท่านผู้ฟังลองพิจารณากันดูครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถจะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ